เข้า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 
สามหกยี่ห้าสามสี่จริงจริงหลัง
เออ
น้ำที่มันออกจากผู้หญิงเนี่ย มันมันคือน้ำอะไรวะ
จะน้ำหูน้ำตาไหลเราก็ต้องทน
คำเตือน คลิปหรือเนื้อหาในวิดีโอนี้มีความรุนแรง เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำปรึกษา หรือควรมีผู้ปกครองมาคอยดูอยู่ข้างๆ ด้วยนะจ๊ะ ไปเสียวกันเลย
โอเคอ่าวันนี้มาอีกแล้ว อ่า วันนี้ก็คือจากพวกเราจากครั้งที่แล้วมา
ครับ
คำถามนี้เยอะมาก
ครับ
จากทางบ้านเยอะมาก
ครับผม
อ่า กับเพจที่ดีของพวกเราอ่า
ครับผม
วันนี้เรามีน้อง อ่า ให้น้องแนะนำตัวเองหน่อย
ครับผม
ชื่อแบมแบมนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
วันนี้
เพื่อนๆในวงเป็นไงบ้างครับ
เอ่ออะไรนะ
GOT7
ไอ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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
มันคนละวงคนละวงคนละวง
ไม่ใช่คนละวงคนละวง
อ่า
อ๋อคนละวงคนละวง
เอาเออมีคำถามมาเขาอยากถามเรื่องสัดส่วนของน้องแบมแบมเพราะว่าเอาง่าย
เออสัดส่วนสัดส่วน
สัดส่วน
เนี่ยในที่เนี้ยอยาก
เออ
ไม่
รู้กันหมด
อยากรู้หมดเลย
น้ำหนักขึ้นไงตอนเนี้ยประเด็นไม่บอกได้ไหม
อยากรู้หมดเลย เออไม่ต้องไม่ได้ไม่เป็นไรเอาไม่ต้องอายไม่อายเพราะว่ารู้ป่าวว่าผู้หญิงอะส่วนมากผู้ชายอะจะชอบผู้หญิงที่น้ำหนัก
ไม่ได้
อวบเหรอ
เยอะอบอวบอ่ะเอาเอาที่
มันน่ามันน่าจะเกินแล้วตอนเนี้ยอ่ะสามหกยี่ห้าสามสี่
เอาที่คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆ ช่วงนี้เข้าสู่ช่วง Q&A
Q&A
ถามมา
ต่อไป
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
แล้วถ้าถามน้อง
ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
แล้วถ้าถามน้อง
ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ปุ๊บมึงมองหน้าเขาด้วยเอออ่ะ
โฟกัสผมต่ำช่วงเนี้ย
คำถามจากทางบ้าน
ช่วยตัวเองครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้ย
โอ้โห
สุดยอดเลย
คำถามนี้มัน
basic
มันเบาไป
ปากสั่นอีกแล้วอ่ะ
เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปตัดเทปดูมา
เนี่ย แกล้งปะเนี่ย
ถ้าปากสั่นเมื่อไหร่แสดงว่ามันเริ่มโกหกแล้ว
แบมแบมแบมปาก
มันเริ่มโกหกแล้ว
น่าจะประมาณป .6
ปหก
ปหก
ไอ้เจ๊ช็อกเลยช็อกกันหมดเลยทั้งสตู
เอางี้ เอางี้ปหกปหกใช่ไหม
จริงจริงจริง
ไอ้เหี้ยเห็นมาก
จำสถานการณ์นั้นได้ไหม ตอนที่แบบกำลังสงครามดีเดือดเลย เรากี่นิ้ว
ไม่ไม่เคยสอดเข้าไป
ปหกมันเข้าได้กี่นิ้วอะ
ไม่ไม่เคยสอดเข้าไปเพราะว่าเรายังไม่เคยแบบตอนนั้นยังสิงใช่ไหมแต่ว่า ดู
แล้วตอนเนี้ยครับ
แล้วตอนเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยคำถาม
ตอนนี้ก็ สิง
เออ
สิงหลังสิงหลัง
จริงหลังวะเออจริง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 
มันไม่ใช่คนละสิ่งคนละสิ่งคนละสิ่ง
เออเอาเอา อันนี้จริงจัง
ไม่ก็ตอนเด็กๆก็
ครับ
ไม่เคยสอดเข้าไปเพราะว่ามันเจ็บเคยแต่ลองสอดเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็เจ็บใช่ไหมแล้วก็ฝึกแบบว่าลองทำบี้บี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็
บีบี
บีบี
เออ
บีบี
บทบทแล้วแล้ว
ช่วยตัวเองอะนึกถึงหน้าใคร
เอาแล้วครั้งแรก
อ๋อรุ่นพี่ที่แอบชอบ
อายุมากกว่าขนาดไหน
แหม อย่าเพิ่งนะทีเนี้ย
ไม่ไม่ต่างไม่ต่างกันมากค่ะอะมหนึ่งมสองอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้น
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดม
เพราะว่า ก่อน
มีรูปมีรูปที่เขาถ่ายแบบติดบัตรนักเรียนอะไรอย่างนี้มาดู
าก
โอ้โห
ไหม หัวเกรียนเกียน
แต่ก็เกินไป
เอา อ่ะอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ถามส่วนตัวนะ
น้องช็อกว่ะ
อันนี้ถามส่วนตัวนะ
ครับครับ
ถามส่วนตัวนะกูเป็นคนดูหนังเอกเยอะ
อ่า
หนังนั้นเนี่ยพวกแบบเอวีญี่ปุ่นเนี่ย
อ่าฮะ
สิ่งที่ไม่เข้าใจน้ำที่มันออกจากผู้หญิงเนี่ย มันมันคือน้ำอะไรวะ
เอาจริง ๆ ถ้ามาถามหนูนะ หนูหนูไม่เคยเสร็จแบบนั้น
เออ
แต่หนูเคยเสร็จแบบที่แบบว่าช่วยตัวเองภายนอกก็คือแบบน้ำหล่อลื่นจะไหลออกมา แต่แบบที่คนเขาพุ่งๆกันอะคือเขาเสร็จกับแบบมีอะไรกับผู้ชายแล้วเสร็จซึ่งหนูไม่เคยเสร็จกับผู้ชาย อันนั้นก็จะไม่รู้ใช่ไม่เคยสักครั้งเลย
สักครั้ง
แล้วก็
อืม
เคยถามเพื่อนอะไรเงี้ยแบบตอนนั้นซีเรียสแล้วโตมาอย่างเงี้ยไม่เคยเสร็จเลยแบบเออเวลามึงมึงเสร็จกันไหมอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่า กูก็เสร็จเสร็จแบบทั่วไปอะไรเงี้ยน้ำก็ไหล ก็เลยถามว่ามันเป็นฉี่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่เหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ส่วนไหนของร่างกายที่อยากให้ผู้ชายลงลิ้นมากที่สุด
อืม
ก็ตรงนั้นแหละ
ตรงไหนอะ
ก็ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นของผู้หญิงแหละ
อ่ะ
ตรงอะไรอุโมงค์ผาเมือง
อ่ะ
ชอบชอบแบบนุ่มนวล
อ่ะ ช่องแคบมะละกา
อ่าแค่มะละกา
ชอบแบบนุ่มนวล medium หรือว่า hard
hardcore
ชอบแบบ hard hard เลยเพราะเป็นคนที่แบบซาดิสมาก
ทางบ้านถามมาว่า ถ้าเป็นคนซาดิสขนาดนี้เคยคิดอยากจะลองข้างหลังบ้างไหมครับ
โอ้
สั่นอีกแล้ว
ไม่
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ มันบอกว่าพูดไม่ตรงมันมันบอกพูดไม่ตรงบอก
คุณหมายถึงอะไรวะคุณคลองเหรอ
พูดเร็วตรงหน่อยไอ้ง่ายคือ
อ๋อตู้หลังตู้หลัง
ถ้าเผื่อ อยากขอเอา
เออ
เออเอาง่ายพูดง่ายเลย
ตรงๆเลย
อยากอยากลองบ้างไหมอยากลอง
เอออยากไหม
เอาตูดได้ไหม
กลัว
ไม่ไม่กลัวเอาตุ่มไม่ได้ได้ไหม
ไม่ได้
เออ
เอ
ทำไม open
อ
open
ถ้านะถ้านะถ้านะ
เอางี้เอางี้ลองเอาเข้าก่อนถ้าไม่ชอบค่อยเอาออก
เออไอ้เหี้ยเขาลองไม่ได้งั้นเขาแล้วเขาเลย
รักแฟนคนนี้มาก
อ่า
แล้วไม่ชอบให้แฟนเอาเอาก้น
แล้วแฟนขอ
เออ
จะปฏิเสธแฟนว่ายังไง
แต่แฟน อ๋อจะไป
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่เอามันเจ็บ
ไม่เอามันเจ็บ
พูดดีๆพูด
ไม่พูดดีๆพูด
ลองยัง
พูดพูดดีๆกับแฟน
จะพูดกับเขายังไง พูดกับเขาไง พูดพูดเขาไง
เออจะพูดยังไงถนอมใจ
พูดยังไง
ตัวเอง
ได้ไหมได้
ถนอมน้ำใจ
ไม่
ตัวเอง
เหรอ
สมมติตัว
ไม่
ตัวเองเขาขอ
เอง
เอา
เข้าประตูหลังหน่อยได้ไหมคะ
เขาขอแบบเอาตูดได้
ไม่เอา
เอาเอา
ไหมอ่ะ
ขอ feel เลยขอ feel แบบ feel บอกตอนนั้นอะว่า เออไม่ไหวไม่อะไรเ
อ่าอ่า
ไม่เอาไม่ชอบเจ็บอะไรเงี้ย
อาเสียงเสียง
พูดตรงๆเป็นคนที่แบบพูดตรง
เคยแบบทำท่านี้ไหมแบบ <coughs> คนที่คอ
เคยแต่ติดเหล็กอะเนี่ยเราต้องแอบแคะเออ
อ๋อติดเหล็กด้วยเหรอติดเหล็กด้วย
เอออันเนี้ย
ไม่เดินไปเซเว่นแล้วแบบเอ้ยอะไรแม่งเรียบ
อ่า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 อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยส่วนตัวนะ
ยังไง
อันเนี้ยเรื่องเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัว
อ่าอ่า
ผู้หญิงชอบให้อะไรออกอะ
อ่าอ่าฮะ
อ่ะ
เออแบบติดคอเข้าไปใน หรือว่าแค่ธรรมดาธรรมดา
เออ
เป็นคนที่สุดนะ เพราะว่ารู้สึกว่าผู้ชายชอบ
สุดอะไรวะ
สุดคอไปเลย
อ่ะซาดิสของจริง
ก็สุดคออ่ะก็
มาถูกทางแล้ว
จริงเหรอ
เออ เอ้า
แล้วก็แบบ
จะน้ำหูน้ำตาไหลเราก็ต้องทนเพื่อผู้ชายอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
จริง
เข้าไปแล้วจะอ้วกไหม
เคยแต่เราก็ต้องทนเราก็แบบเอ้ยน้ำหูน้ำตาจะไหลแล้วกูต้องแบบ
ฮึบไว้ฮึบไว้
กูแล้วก็เออคือแล้วก็อ๋อออกมาพักแป๊บนึงแล้วก็
เอ๊ะทำไมผมไม่เคยเจอผู้หญิงอย่างคุณ
เออ
อันนี้จริง
ทนยอมทน
เข้าไปแบบตรงๆ หรือว่าเข้าไปแบบม้วน
อย่าเพิ่งไอ้เงี้ยเอาเงี้ยมึงมาดิมึงมาดิ
เดี๋ยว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 เข้าไปแบบอะไรนะ
ตรงเลย
เข้าไปอะไรนะ
เข้าแบบตรงๆ
มันม้วนยังไงวะ
หรือเข้าแบบม้วนอย่างเงี้ย
ม้วนมีม้วนด้วยเหรอ
ตรงเลยแบบตรงเข้าไปเลย
อ๋อ
อ่ะอันนี้ก็ขอบขอขอบคุณ
ใครชอบสไตล์นี้ก็ฝากติดตามน้องเขาด้วยที่ที่ไหนครับที่ไหน
อ่าติดตาม น้องแบมแบมเลย
ติดตามได้ที่ Facebook กชพรทองคำดีภาษาไทยนะคะ
ครับผม
ฝากติดตามด้วย
อ่ากับพวกเราเพจดีๆนะครับนะฮะแล้วก็อย่าลืม
เนาะ ครับ
กดไลค์
กด
กดแชร์
กดแชร์แล้วก็กดติดตาม
แชร์เพจ กด
ใช่ subscribe ได้ข้างบนครับ
ครับผม subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
ครับบายบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
やめてください。